สวัสดีครับทุกคน รอคอยมานานแสนนานนะครับสำหรับตัว figure ชุดนี้นะครับกว่าจะเก็บสะสมครบนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าตัว figure ชุดนี้นั่นคือ สำหรับ figure ชุดนี้นั่นก็คือตัวน้อง bar b gon นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นตัว figure ชุดที่ สอง แล้วนะครับในชื่อชุดที่ สอง จะใช้ชื่อชุดว่า Friend of Gon Collection นะครับนี่สำหรับใครที่เป็นสายสะสมตัวน้อง bar b gon นะครับและใครที่ชอบไปกินตัวร้าน bar b gon เป็นประจำนะครับก็คอลเลคชันนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับนี่ก็เป็นตัวคอลเลคชันที่ สอง แล้วใครที่มีคอลเลคชันที่ หนึ่ง ก็ควรจะต้องสะสมตัวคอลเลคชันที่ สอง ตามมาด้วยเช่นกันเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันดีกว่านะครับว่า ในคอลเลคชันนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง ตัวกล่องนะครับนี่ก็จะมีเขียนคำว่า Friends of Gon Collection นะครับนี่ก็จะเป็นตัวน้อง bar b gon นะครับมีคามาจังแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวน้องกระหล่ำไม่แน่ใจว่าปัจจุบันตั้งชื่อน้องแล้วหรือยังนะครับนี่แล้วก็มีเขียนข้างล่างด้วยทำทุกมื้อให้ดีที่สุดนี่อันนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่อง อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับก็จะมีโลโก้ของตัว barbqplaza นี่แล้วก็จะเป็นกระทะเอาไว้สำหรับปิ้งย่างนะครับอันนี้ก็เป็นพวก Product Spec กับ Warning อันนี้จะเป็นตัวด้านหลังเมื่อกี้ด้านหน้าน้องโผล่หน้ามาอันนี้ก็จะเป็นตัวด้านหลังนั่นเองนี่ก็จะเป็นด้านหลังของน้อง bar b gon น้องคามาจาแล้วก็ตัวน้องกระหล่ำ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับนี่ก็จะเผยเห็นถึง C Character Design แล้วก็ Secret หนึ่งตัวนะครับนี่ซึ่งตัวกล่องเนี่ยไม่ต้องลุ้นนะครับก็จะติ๊กมาอยู่แล้วว่า จะได้ตัวอะไรนะครับนี่แล้วก็จะมีตัว Secret หนึ่งตัว ข้างบนจะมีเขียนโลโก้นะครับ Friends of Gon Collection นี่แล้วก็ข้างล่างจะเป็นประมาณนี้เอาละเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องที่หนึ่งกันชั่งน้ำหนักเป็นพิธีกันหน่อยนะครับกล่องที่หนึ่งหนักหกสิบเจ็ดกรัมเอาละครับออกมาเป็นนี่ก็จะเป็นตัวน้อง bar b gon แล้วก็แบกตัวเอ่อ น้องกระหล่ำอยู่ข้างหลังด้วยอันนี้จะเป็นหน้าตาตัว figure นะครับนี่ก็จะเป็นแข็งๆประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวน้อง bar b gon สีเขียวแล้วก็มีมงกุฎทองด้วยนี่อันนี้จะเป็นตัวด้านหน้าของน้อง อันนี้จะเป็นด้านข้าง อันนี้จะเป็นด้านหลังนี่ด้านหลังก็จะเป็นตะกร้าแล้วก็มีน้องกระหล่ำอยู่ข้างหลังนั่นเองอันนี้จะเป็นด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับซึ่งไม่มีโลโก้เขียนอะไรเลย กล่องที่สองหนักห้าสิบสองกรัมเอาละครับออกมาเป็นชึบนี่ก็จะเป็นตัวน้อง bar b gon นอนนั่นเองอันนี้จะเป็นตัวน้อง bar b gon กำลังนอนอยู่นะครับนี่แล้วก็เอาเหมือนตัวแฮมมาคุมนะครับคล้ายๆกับตัวแฮมเป็นเอ่อผ้าห่มนั่นเองนี่นอนน่ารักมากๆอันนี้จะเป็นตัวด้านหน้าของน้อง นี่อันนี้จะเป็นด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้างด้านบนนี่แล้วก็ด้านล่างของน้องนะครับนี่ผมก็ลืมบอกไปก็คือว่าการที่จะได้ตัวตัว figure ตัวนี้จะต้องสั่งชุดพิเศษของเขานะครับซึ่งมันจะมีแบ่งเป็นสองช่วงผมอาจจะจำช่วงไม่ได้ก็จะมีช่วงแรกก็จะแจกน้องชุดหนึ่งแล้วก็ชุดที่สองจะแบ่ง แจกน้องอีกหนึ่งชุดนะครับแล้วก็จะมีช่วงที่วันที่หกถึงสิบตุลาคมนี้จะเป็นตัว Secret นะครับเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวตัวน้อง Secret กัน นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครพลาดไปแล้วก็อาจจะไม่มีโอกาสนะครับที่จะได้ตัวน้องแล้ว เพราะว่าเขาจะแจกแค่ตามช่วงระยะเวลาเท่านั้นเองนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวน้อง bar b gon ที่นอนหลับอยู่ กล่องที่สามหนักห้าสิบหกกรัมออกมาเป็นฮึบนี่น้องน่ารักมากๆสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวน้อง bar b gon ยกน้ำหนักนะครับนี่ตัวน้ำหนักก็หน้าตาจะเหมือนกระทะปิ้งย่างของ bar b q plaza นั่นเองนี่น้องเหงื่อตกด้วย อันนี้จะเป็นตัวด้านหน้านะครับนี่อันนี้จะเป็นตัวด้านข้าง ด้านหลังนี่เหงื่อตกด้านหลังด้วย ด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างสำหรับตัวนี้นี่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าเออมันมีความรู้สึกเหมือนเอ่อออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยนี่ก็ดูเข้าธีมนะครับน่ารักมากๆสำหรับตัวน้องตัวนี้ กล่องที่สี่หนักห้าสิบเจ็ดกรัมออกมาเป็นนี่ตัวน้อง bar b gon ถือคามาจังด้วยนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวน้อง bar b gon ซึ่งถือตัวน้องคามาจังนะครับก็เออเรายังคงเห็นความไม่เนียบของตัว figure อยู่ก็อาจจะเป็นแผลประมาณนี้นะครับนี่อันนี้จะเป็นตัวด้านหน้าของน้อง ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างของตัวน้องนี่กล่องที่ห้าหนักยี่สิบเก้ากรัมและแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นตัวกล่อง Secret นั่นเองนี่เขาก็จะมีตัวขาตั้งแยกออกมาต่างหากนะครับเขียนขาตั้งสำหรับ Secret ด้วยนี่แล้วก็ติ๊กไว้ที่ Secret เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัว Secret กันเอาละครับออกมาเป็นนี่อันนี้จะเป็นตัวน้อง Secret นะครับสำหรับตัว Secret จะเป็นตัวน้องคามาจังนั่นเองนี่น่ารักมากๆแล้วก็ข้างบนจะเป็นสีชมพูประมาณนี้นะครับน้องคล้ายๆเหมือนเป็นลูกชิ้นอันนี้จะเป็นด้านหน้าของน้อง ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างของน้องจิ๋วมากตัวเล็กมากๆแล้วก็น้ำหนักเบากว่าทุกๆตัวเลยทีเดียว แล้วก็น้องมีความสามารถพิเศษประมาณนี้นะครับก็คือสามารถที่จะแบบงนเงนงนเงนแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราเห็นตัวรูปโปรโมทเขาอ่ะมันจะเป็นเงาแล้วก็ทรงประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวน้องจริงๆเอาไว้สำหรับเล่นแบบนี้นั่นเองและเป็นครั้งแรกนะครับที่น้องมีอุปกรณ์เสริมเป็นฐานหนึ่งชิ้นติดฐานเรียบร้อยจะประมาณนี้นะครับนี่น้องจะยืนอยู่บนฐานใสๆประมาณนี้นะครับตัวฐานมันเขาเรียกอะไรไม่ค่อยแน่นละกันเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความหลุดได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับซึ่งหลายๆคนก็รู้สึกว่าผิดหวังกับตัว Secret ในชุดนี้นะครับเพราะว่าเขาหวังที่จะได้ Secret เป็นตัวน้อง bar b gon ทำท่าอะไรสักอย่างอย่างตัว figure รุ่นแรกก็จะเป็นตัวสีทองที่แบบทุกคนชอบมากๆแต่มารอบนี้นะครับเป็นแค่น้องคามาจังเท่านั้นนะครับแล้วก็ไอตัวฐานก็อาจจะทำมาไม่ดีบางคนเขาก็ใส่ไม่ได้นะครับนี่อันนี้ก็ใส่ได้นิดหน่อยละกันอ่านี่ก็หน้าตาของตัว Secret ประมาณนี้นะครับแกะกล่องเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Friends of Gon Collection นะครับก็ได้ทั้งหมด สี่ ตัวบวกกับ Secret อีก หนึ่ง ตัวนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของ bar b q plaza น้อง bar b gon และใครที่มี Collection หนึ่งแล้วก็ควรจะสะสมตัว Collection สอง เอาไว้ให้สำหรับ Complete Set นะครับเอาละผมคงต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ